คือน้ำมัน
นิดเดียว
ทำจะทำไข่เจียวแต่ใส่น้ำมันนิดเดียว
ไข่เจียวสมุนไพรครับ
ใส่ใบโหระพา
อ่ะมี
ใส่
ใบโหระพาอ่ามีดอกแครดอกแครก็ของบ้านเราเองแหละ
<coughs> แล้วก็มีพริก
อ่าพริกกับบ้านเราอีก
อ่าโหระพาก็ของเรา
ขอโอ้โหมีแต่ของเราทั้งนั้น โอเค ไข่ไม่ใช่ของเราเนาะ
ไม่ใช่
<laughs>
ต้องต้องได้ไข่จากแม่ตู้
อ่า ดูสิอ่ะยัง
อย่าง
ยัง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 ต้องรอแป๊บหนึ่งเนื่องจากวันนี้ลมแรงมากนะครับเราใช้เตาแก๊สไม่ได้ก็ต้องมาใช้เตาไฟฟ้าแทน ลมแรงจริง
บ้านนี้ลมแรงจริง
ๆอ่านะครับโอ้ อย่างนี้เลย อ๋อใส่น้ำนี่ใส่เมื่อกี้ใส่ใส่น้ำปลานิดเหยาะน้ำปลานิดนึงในไข่นะ โอเคแป๊บหนึ่ง นี่มีการ กลับไข่สักหน่อยปึ๊บโอ้เป็นไง
โปรดดู
<laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ตะหลิวใหญ่มาก โอ้โอเค แค่แค่นี้เองไม่ต้องหยอดอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยผม
ไม่ค่ะ
อ่าและนี่ก็เรียบร้อยนะครับไข่เจียวสมุนไพรครับขอบคุณครับ